สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินวันนี้เราจะมาทำยำไข่ดาวกันนะครับ ยำยังไงให้อร่อยไปดูวิธีทำกันเลยครับ เราจะมาเริ่มที่ทำน้ำยำรอกันก่อนเลยนะครับ เมนูนี้ส่วนใหญ่เขาจะทอดไข่ดาวรอก่อนนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้ไข่ดาวมันเหี่ยวไม่น่าทานนะครับ เราทอดทิ้งไว้นานๆกว่าเราจะทำน้ำยำเสร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มที่น้ำยำกันก่อนเลยครับ ใส่น้ำปลาก่อนเลยครับ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลมะพร้าวครับจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลเคี่ยว หรือน้ำตาลธรรมดาก็ได้ครับตามสะดวก คนให้ละลายเข้ากันครับ พริกสดตำหยาบครับพอเราตำพริกสดนี่ให้เราใส่รากผักชีลงไปสักหนึ่งรากนะครับมันจะทำให้หอมอร่อยนะครับ ตอนนี้ก็ชิมรสชาติให้ได้ตามชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่นะครับ มะเขือเทศครับ เสร็จแล้วก็พักรอไว้นะครับพวกผักเนี่ยครับอย่าเพิ่งใส่นะครับ เพราะว่าใบมันจะช้ำนะครับเดี๋ยวใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ วิธีดาวไข่ไม่ให้ติดกระทะนะครับ ก็ให้เราตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะครับให้มีควันขึ้นก่อนนะครับก่อนที่เราจะใส่น้ำมันนะครับ พอกระทะร้อนได้ที่เราก็ใส่น้ำมันครับ ก็ให้เราตอกไข่ใส่ถ้วยแบบนี้นะครับเวลาดาวมันจะได้ง่ายนะครับ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ไข่เลยครับ ไข่ดาวที่เรานำไปยำส่วนใหญ่นะครับ ก็จะทอดสุกนะครับสุกกรอบนะครับทั้งไข่ขาวไข่แดงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ สำหรับผมก็ชอบทั้งสองแบบนะครับจะทอดแบบกรอบแล้วก็จะทอดแบบยางมะตูมด้วยนะครับ กลับด้านสักหน่อยก็ได้นะครับเพื่อให้กรอบทั้งสองด้านนะครับ พอได้กรอบตามที่เราต้องการแล้วก็ตักพักไว้ครับ ไข่ที่เราดาวเสร็จใหม่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรเลยครับ ง่ายสุดครับ ไม่ต้องหั่นครับ มีแบบไม่กรอบนะครับ เราก็จะเหลือไว้แต่งหน้าฟองนะครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากันครับกับน้ำยำ ผักชีครับ ต้นหอมครับ ขึ้นฉ่ายครับ คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เสร็จสรรพครับ ง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันครับ ยำไข่ดาวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ รับรองแซ่บแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็มีไข่ไก่ครับ น้ำปลา น้ำมะนาว หอมหัวใหญ่ซอยครับ มะเขือเทศซอยครับ น้ำตาลปี๊บ พริกสดตำหยาบครับ ตอนเราตำพริกสดนี่ให้ใส่รากผักชีไปสักหนึ่งรากนะครับ ผักชีต้นหอมก็ขึ้นฉ่ายครับ